สมาชิกศูนย์เรียนรู้สุรชาติฟาร์มสปกนะครับ วันนี้ก็ สมาชิกที่ร่วมสนุกกันก็มีทั้งหมด3ท่านนะครับ วันนี้ก็จะจับรางวัลก่อนเลยครับ วันนี้นะครับพอดีพรุ่งนี้มีประชุมไม่ว่างนะครับ ครับ มี3ท่านนะครับ ท่านแรกก็คือ นินนารานะครับ เดี๋ยวจะม้วนลง กล่องนะครับ ท่านสองนะครับ วันชัยศรีสำริดนะครับ ครับม้วนลงกล่องนะครับ ท่านที่3นะครับ สมพรผ่องใสนะครับ หรือรองประธานกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนแพะแกะแปลงยาวเรานะครับสำหรับ3รางวัลก็มีรางวัลที่1ครับน้ำหมักสมุนไพร นะครับถ่ายพยาธิแพะแกะเป็ดไก่ช้างม้าวัวควายนะครับ รางวัลที่2ก็เป็นแร่ธาตุก้อนนะครับ รางวัลที่3ก็เป็น ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับนะครับจะ เริ่มจับรางวัลที่3ก่อนนะครับ ผมจะเขย่าก่อนนะครับ เพื่อให้ คนๆคลุกเคล้ากันนะครับครับ จับกันแล้วครับรางวัลที่3นะครับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ผู้ที่ได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนคือ นายสมพร ผ่องใสนะครับ ครับต่อไป จะจับรางวัลที่2ก่อนนะครับ ผู้ที่ได้ รางวัลที่2แร่ธาตุก้อนนะครับ พี่วันชัยศรีสำริดนะครับ ครับ ส่วนรางวัลสุดท้ายก็ แน่นอนครับ ฟาร์มหมูจิ๋วนะครับคุณนินนารานะครับ ครับได้น้ำหมักถ่ายพยาธิครับแพะแกะ หมูวัวควายนะครับ ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับคุณนินนารานะครับก็ถ้าผ่านมาเมื่อไหร่ก็แวะมาเอา รับรางวัลได้เลยนะครับน้ำหมักสมุนไพร ถ่ายพยาธินะครับส่วนแร่ธาตุก้อนกับมูลไส้เดือนเดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุม ผมจะนำไปให้นะครับทั้งสองท่านนะครับ พี่บรรชัยกับ รองประธานสมพรนะครับโอเคครับตามนี้ครับขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกสวัสดีครับ